สวัสดีครับหนึ่งนาทีจากสิ่งที่ได้จากการอ่านพระคัมภีร์จบในหนึ่งปีกับจอนประจำวันที่ เจ็ด กรกฎาคม พระธรรมโยบบทที่ สามสิบสี่ สามสิบห้า เอลีฮูพูดตั้งแต่บทที่ สามสิบสอง และบทที่ สามสิบสี่ สามสิบห้า เขายังพูดต่อเขาบอกชัดเจนว่าพระเจ้าไม่มีวันทำผิดพลาด พระเจ้าไม่เคยทำชั่วร้าย พระองค์ตอบสนองแก่มนุษย์ทุกคนตามการกระทำของมนุษย์แต่ละคน พระเจ้าลงโทษเพราะคนคนนั้นสมควรได้รับโทษทัณฑ์เพราะคนเหล่านั้นได้หันเหออกจากทางของพระเจ้า เขารู้สึกว่าโยบขาดความรู้และความเข้าใจพระเจ้าอย่างลึกซึ้ง เอลีฮูให้ทุกคนมองขึ้นไปบนฟ้าที่ประทับของพระเจ้า เอลีฮูบอกว่าสิ่งที่เราทำแท้จริงแล้วไม่กระทบกับพระเจ้าเลย จริง มันไม่มีผลอะไรที่จะทำให้พระเจ้าเปลี่ยนแปลงได้ แต่สิ่งที่เราทำสิ่งนั้นจะกระทบกระเทือนและมีผลกับเรา แต่อย่างไรก็ตามเพราะพระเจ้ารักเรา พระองค์จึงได้ส่งพระเยซูคริสต์เจ้า พระบุตรองค์เดียวของพระองค์มาตายที่ไม้กางเขนเพื่อไถ่บาปเราทุกๆคน และใครที่เชื่อก็จะได้รับการไถ่บาป นั่นคือหนึ่งนาที สวัสดีครับ